บีจี ปทุมยูไนเต็ดเองก็โดนแฟนบอลของตัวเองวิจารณ์ใน แง่มุมประมาณเดิมอีกแล้ว ก็คือบอลน่าเบื่อ คือเมื่อวานนะฮะ บีจี ปทุมบุกไปเยือนระยอง เกมนี้ บีจี ก็หวังแหละกับการจะเก็บ สาม แต้มให้ได้ แต่ว่าการเก็บ หนึ่ง แต้มมาเนี่ย โอเค แง่ของผลเสมอมันก็ไม่ดีเท่าไหร่ แต่ปัญหาสำคัญคือวิธีการเล่นของ บี จี มันดูไม่ใช่เหมือนกับทีมใหญ่ในมุมมองของแฟนบอล บี จี ที่คอมเมนต์มันเอกฉันท์มากๆนะฮะ บี จี ไม่ชนะใครมาแล้วตอนนี้ สาม เกมติดนับทุกรายการ ก็แน่นอนนะครับสิ่งที่ถูกพูดถึงแล้วก็คอมเมนต์ที่เป็นไปในแนวทางเดียวกันมาก ก็คือวิธีการเล่นที่แม้ว่า บี จี จะดูครองบอลเยอะกว่าตั้งแต่ครึ่งแรก แต่รูปเกมมันน่าเบื่อมากจริงๆ เป็นแบบนี้ไม่ใช่เกมแรก แต่ว่าช่วงหลังนะเป็นค่อนข้างบ่อยแล้วก็ถี่มากๆเหมือนกัน คอมเมนต์เองก็จะออกมาในรูปแบบนี้อยู่ตามรูปเกมออกมาเลย บี จี ครองบอลเยอะครับ แต่ แน่นอนนะครับไม่สามารถจะทำเกมหรือว่าเจาะเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายได้ เป็นการจ่ายบอลไปมาซ้ายทีขวาที และสิ่งที่แฟนๆเองก็พูดถึงกันก็คือพอไม่มี ชนาธิปสงกระสินลงตัวจริงทุกอย่างยังคงเป็นปัญหาเหมือนไม่มีแม่เหล็ก หรือว่าผู้นำในเกมรุกที่จะคอยปั้นเกมหรือว่าขึ้นเกม แม้ว่าจะได้สารัชอยู่เย็นกลับมาช่วยเกมตรงกลาง ซึ่งก็ดูจะดีขึ้น แต่สารัชก็ไม่ใช่ตำแหน่งกองกลางตัวรุกเหมือนที่ชนาธิปเป็น มันก็จะมีความแตกต่างกัน เกมรุกของ บี จี ในเกมนี้มีโอกาสยิงแค่ สี่ ครั้งนะครับ ฟังไม่ผิดฮะ สี่ ครั้งแล้วตรงกรอบแค่ครั้งเดียว ตรงข้ามกับระยอง แม้ว่าจะเป็นทีมเล็กกว่า งบประมาณน้อยกว่า คุณภาพนักเตะดูที่จะเป็นรองกว่า โอ้แต่กลับกลายว่ามีโอกาสยิงถึง สิบสาม ครั้งเลย ระยองเล่นเหมือนเป็นทีมใหญ่เลยฮะ เมื่อวานที่ผ่านมานักเตะต่างชาติ บี จี ก็ไม่สามารถยกระดับเกมรุกให้ บีจี ปทุมยูไนเต็ดได้เลย เมื่อได้ครอบครองบอลแฟนบอล บี จี เริ่มจะถามหาโค้ชคนใหม่ครับ หลายคอมเมนต์นะ ไปดูกันก็คือชินทายง อดีตกุนซือทีมชาติอินโดนีเซียที่เพิ่งถูกปลดไปหลังจบศึกอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ที่ตกรอบแรกไป ก็มองว่าน่าจะเข้ามาทำให้ บีจี ปทุมเนี่ยมีวิธีการเล่นที่ดูจะแข็งแกร่ง บู๊หรือว่าดุดันมากกว่านี้ แต่สุดท้ายครับ ก็บอกเลยว่าต้องขึ้นอยู่กับบอร์ดบริหารของ บีจี ปทุมว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าตอนนี้ บีจี ปทุมยูไนเต็ดอยู่อันดับ สี่ ของตาราง สิบหก นัดมี ยี่สิบหก คะแนนตามหลังจ่าฝูงบุรีรัมย์ สิบสาม คะแนน โอกาสจะเป็นแชมป์มันก็ยากแล้วจริงๆในซีซั่นนี้ ก็ บี จี ไม่เหมือนยุคที่มันผ่านมาเมื่อสักยุคที่เคยเป็นแชมป์สมัยโค้ชโอ่ง วิธีการเล่นแม้ว่ามันดูอาจจะไม่ได้สวยงามมากนัก แต่ว่าเกมรุกมันยังคงดุดันแล้วก็ทำประตูได้เสมอ แม้ว่าตอนนั้นเอง กองหน้าก็อาจจะไม่โดดเด่น แต่กองหลังก็ทดแทนในการทำประตูได้แบบไร้รอยต่อจริงๆ แน่นอนครับกับปีนี้โอกาสเป็นแชมป์ที่บอกไปโอกาสมันยากแต่กับโควต้า เอ ซี แอล ทุกอย่างยังค่อนข้างเปิดกว้าง ก็ต้องรอดูว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหัวเรือใหญ่กุนซือของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดหรือเปล่าแฟนๆ บีจีมองยังไงฮะคิดว่าใครควรจะเป็นโค้ชใหม่ ถ้าไม่ใช่ชินทยงแบบที่หลายๆคนเองก็มีการพูดถึงหรือคอมเมนต์มาในเพจของสโมสรลองคอมเมนต์กันหน่อยในคลิปนี้ฮะ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ